รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในช่วงเดือนเมษาเป็นต้นไปแน่นอนนะครับ ว่าแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนอยากจะไปท่องเที่ยว ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆนะครับ ในใจนั่นก็คือสวนผลไม้ครับ วันนี้ครับเราจะพามาที่จังหวัดระยองครับไปดูสวนผลไม้ของจังหวัดระยองนะครับ ว่า ในปีนี้ครับทางระยองนั้นมีลักษณะการท่องเที่ยวในสวนผลไม้ในรูปแบบไหนบ้าง วันนี้ครับเรามีคำตอบในรายการเมืองไทยดีๆครับ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ จังหวัดระยองก็ได้ให้ความสำคัญ เกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัยเป็นอย่างมากนะครับ โดยมีการประกาศเป็นวาระจังหวัดเลยทีเดียว สนับสนุนผลไม้ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ไปสู่ผู้บริโภคในฤดูผลไม้ปีนี้ครับ และเพื่อสร้างความมั่นใจแก่ผู้บริโภค และก็เป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งผลิตผลไม้ที่มีคุณภาพให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายครับ เราจะไปรับทราบข้อมูลที่จำเป็นของนักท่องเที่ยวเลยนะครับ ที่จะต้องเดินทางมาลิ้มชิมรสผลไม้ที่จังหวัดระยองครับ ไปรับทราบข้อมูลกับคุณโชติชัยบัวดิษฐ์นายกสมาคมการค้าท่องเที่ยวเชิงเกษตรเพื่อสุขภาพโดยชุมชนของจังหวัดระยองกันครับ
ในการที่จะเปิดเนี่ยปีนี้ก็ดูจากสถานการณ์ผลไม้ นะครับตัวแรกก็ทุเรียนดีอยู่นะครับแต่ว่าก็มีออเดอร์เยอะมากนะครับในการจะไปส่งจีน ตัวที่สองผลไม้อื่นๆก็พอมีอยู่นะครับฉะนั้นในการเปิดเนี่ย
ครับ
หลายคน ก็กลัวมีปัญหาเรื่องทุเรียนก็เลยอาจจะเปิดเป็นสองโปรแกรม
ครับ อืม
นะครับโปรแกรมที่หนึ่งก็เรียกว่าบุฟเฟ่
ครับ
ก็คืออย่างนี้นะครับเข้ามาได้ทานกันเต็มที่
ครับ
โปรแกรมที่สองก็จะเป็นประเภท ซื้อช่างนั่งทานก็หมายถึงว่าเข้ามาเที่ยวสวนแล้วไม่ต้องจ่ายค่าหัวค่าอะไร ประทับใจอะไรก็ซื้อทานได้เลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เป็นสองลักษณะ
สองลักษณะครับ
ปีปกติทุกปีก็เอ่อก็จะมีลักษณะเดียว ปีนี้เพิ่มทางเลือกเลย
ลักษณะเดียว ใช่ครับ
นะครับ ให้กับนักท่องเที่ยว
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ในเรื่องของการเฝ้าระวังเรื่องความปลอดภัยจากสถานการณ์โควิดเนี่ยครับ เราได้มีการพูดคุยกับทางสวนต่างๆไว้อย่างไรบ้าง
ทั้งทุกสวนเหมือนกันนะครับเราประชุมกันต่อเรื่องนี้นะครับทุกสวนพยายามจะให้ที่บอกครับคือมาตรฐานชานะครับคือมาตรฐานชาพยายามให้ทุกสวน
อืม
รักษา มาตรฐานของมาตรฐานชาให้ได้นะครับเริ่มตั้งแต่เข้ามามีจุดคัดกรองนะครับมีหน้ากากอนามัยมีมีระยะห่างนะครับจะเห็นได้ว่าแม้แต่รถไฟที่นั่งของเราเนี่ยจากเคยสี่ที่นั่งก็เหลือสองที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วระยะห่างในการที่จะไปเอาผลไม้จากเคยเดินติดติดกันก็เว้นระยะห่างไว้
อืม อืม
นะครับแล้วเจลล้างมือต้องให้มีทุกจุด
อืม
นี่คือขอให้พยายามประชาสัมพันธ์เรื่องนี้กันออกไป
ทีนี้สนนราคาปีนี้ครับเป็นไงครับสำหรับการเปิดสวน
ราคาปีนี้ก็บอกว่าทุเรียนราคาแพงมากนะครับก็ ก็ราคาบางสวนก็ปรับขึ้นหน่อยนึงนะครับตามสภาพแต่สำหรับของสวนของ
อืม
สุภัตราเนี่ยนะครับก็ยังราคาเดิมนะครับ สองสาม ปีที่แล้วเราก็เข้าใจในระบบเรียกว่าเศรษฐกิจ
ครับ
ลักษณะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับก็พอจะช่วยกันไปได้อยากให้ทุกคนลิ้มลองกันไปนะครับก็คิดว่า ถ้ายังพอไปได้ก็ประมาณราคาอย่างนี้ไว้ก่อนครับ
อืม แล้วทีนี้ครับในเรื่องของ ระยะเวลาการเปิดสวนเนี่ยเรากำหนดไหมครับว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่
ของสุภัตราเนี่ยจริงๆแล้วเราจะเปิด บุฟเฟ่อยู่เนี่ย แต่ก่อนนี้นะครับก่อนโควิดเนี่ยเราก็เปิดทุกปีทั้งปี
ครับ ครับ
นะครับก่อนโควิดเปิดทั้งปีแต่ตั้งแต่มีโควิดมาแล้วเนี่ย สองปีเนี่ยครับเราก็เปิดแค่เฉพาะช่วงหน้าผลไม้
อืม
นะครับแต่บางทีผลไม้ก็ยังเปิดไม่ได้เพราะว่าติดสถานการณ์โควิด
ครับ อืม
อ่าฉะนั้นปีนี้คิดว่าจะเปิดตั้งแต่สิบเมษาไป
ครับ
บางสวนก็เปิดสวนละไมก็เปิดแปดเมษาแล้วก็มีสวนคุณยาย นะครับก็เปิดอยู่ประมาณสิบห้าเมษายนนี้นะครับคือช่วงสงกรานต์
อืม
และหลังจากนั้นก็คิดว่าจะดูตามสภาพผลไม้ นะครับแต่ส่วนหนึ่งนะครับในจังหวัดระยองเนี่ยสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เฉพาะกินอย่างเดียวแต่เขาเรียกว่าเป็นการให้ความรู้สู่นักท่องเที่ยวหรือสู่ผู้ต้องการเรียนรู้เราก็จะเปิดให้ดูอยู่ทั้งปีอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
อ่าไอ้นั่นก็เรียกว่าโปรแกรมศึกษาดูงานครับก็จะเปิดอยู่ทั้งปี
อื ม
ครับ
คือโดยสรุปว่าสวนที่ระยองครับสวนเกษตรปีนี้นะครับเปิดตั้งแต่เมษานะเอาช่วงตั้งแต่กลางเดือนไปเลยแล้วกันชัวร์ๆนะครับแน่นอนทีนี้ครับอยากให้ท่านนายกนะครับฝากถึงพี่น้องประชาชนหน่อยนะครับในการที่จะเชิญชวนมาท่องเที่ยวสวนท่องเที่ยวที่จังหวัดระยองครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า ครับอ่าจังหวัดระยองนะครับลักษณะของจังหวัดระยองตอนนี้นะครับโครงการก็คือต้องยึดถือเสมอว่ากินทุเรียนก่อนใครไประยองนะครับเพราะว่าระยองเป็นจังหวัดที่ผลไม้ออกก่อนเพื่อนนะครับนั่นคือทุกปีที่ผ่านมานะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดอาหารปลอดภัยหายใจปลอดโรคนี่คือสิ่งหนึ่งที่ถ้าจังหวัดระยองดำเนินการตัวนี้อยู่นะครับก็ดูกันไปว่าจะมีโควิดหรือเปล่าฝากทุกท่านนะครับแต่สิ่งหนึ่งในการที่จะมาเที่ยวสวนณช่วงนี้ก็ขอข้อสำคัญว่าเช็คก่อนชัวร์นะครับว่าเออสถานการณ์เป็นไงไปได้ไหมมีอะไรยังไงเนี่ยอยากให้ติดต่อสื่อสารเพราะมันอยู่ในมือท่านอยู่แล้วนะครับฝากไว้นะครับเช็คก่อนชัวร์ระยองยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกินทุเรียนก่อนใครไประยอง
นะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมต่างๆที่สวนสุภัทราแลนด์ละกันถือว่าเป็นสวนตัวอย่างนะครับเพราะว่าเป็นสวนแห่งแรกนะครับที่เปิดการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับว่าในส่วนของบรรยากาศภายในสวนเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็มีในเรื่องของเชิงสุขภาพอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
ครับครับ ครับ ครับครับ
สำหรับสวนสุภัทราแลนด์นะครับเป็นหนึ่งในหลายๆสวนนะครับที่เป็นสมาชิกของสมาคมการค้าท่องเที่ยวเชิงเกษตรเพื่อสุขภาพโดยชุมชนจังหวัดระยองที่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการครับซึ่งสวนสุภัทราแลนด์ครับเป็นสวนท่องเที่ยวแห่งแรกของจังหวัดระยองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับโดยเขาใช้รถไถพ่วงกับรถรางครับซึ่งในระยะแรกครับก็เปิดให้บริการเฉพาะฤดูผลไม้เท่านั้นนะครับก็จะเน้นพวกทุเรียนมังคุดเงาะครับหลังจากนั้นครับก็มีการปรับปรุงขยายพื้นที่ปลูกผลไม้ให้เพิ่มมากขึ้นหลากหลายจากเดิมมากขึ้นจนเป็นแหล่งรวบรวมผลไม้เมืองร้อนไว้มากกว่า ยี่สิบห้า ชนิดเลยทีเดียวครับบนเนื้อที่ แปดร้อย ไร่ของเขาเพื่อให้มีผลไม้ออกตลอดทั้งปีเพื่อที่จะมาต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยครับโดยยึดหลักการท่องเที่ยวคือแหล่งเรียนรู้ดูและชิมอิ่มคุณภาพเที่ยวในทั้งปีแล้วก็มีการพัฒนาการท่องเที่ยวเรื่อยมาครับจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวสำหรับลักษณะการท่องเที่ยวนะครับถ้าเราจะมาเที่ยวที่สวนสุภัทราแลนด์นะครับนั่นก็คือนักท่องเที่ยวครับสามารถที่จะนั่งรถบริการชมสวนครับ ภายใต้บรรยากาศที่ร่มรื่น ผสมผสานกับการจัดสวนที่มีความลงตัวสอดคล้องนะครับ แล้วก็รถไฟที่บริการแต่ละคันก็จะมีวิทยากรแนะนำให้ความรู้และให้ข้อมูลเกี่ยวกับสวนตามจุดต่างๆ สิ่งที่เราจะได้เห็นนั่นก็คือผลไม้ของจริงครับ ขับผ่านไปไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับ เงาะมังคุดนะครับ สวนยางพาราก็มีนะครับ รวมถึงผลไม้ประเภทอื่นๆ ลองกองก็มีนะครับ ถือว่าหลากหลายครับสำหรับตลอดทางระยะทางที่เขาให้เที่ยวชมสวนนะครับสำหรับรถที่ให้บริการครับก็จะไปหยุดอยู่ที่พื้นที่ที่ให้บริการผลไม้อาหาร แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เกิดจากสวนสุภัทราแลนด์ ซึ่งตรงนี้แหละครับโอ้โหไฮไลท์เลยทีเดียว นักท่องเที่ยวครับ สามารถที่จะจัดหนักจัดเต็มได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลาด้วยนะครับ ถือว่าเต็มที่ครับ แล้วแต่ชอบครับ ใครชอบทุเรียนก็ทานเข้าไปครับ ชอบมังคุดก็ทานมังคุดครับ ชอบผลไม้ชนิดไหน พืชผักชนิดไหนก็ทานได้เต็มที่เลยนะครับ ซึ่งทุเรียนนั้นก็มีหลากหลายพันธุ์นะครับสำหรับที่สวนสุภัทราแลนด์แห่งนี้ที่พร้อมที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวที่นี่ครับ นอกจากนี้นะครับสวนสุภัทราแลนด์ครับยังคงดำเนินกิจกรรมเพิ่มเติมครับในเรื่องของสุภัทราแลนด์บิ๊กเฮิร์บครับซึ่งเป็นการปรับตัวตามบริบทสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป นั่นคือการก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ สุภัทราแลนด์ครับมีการจัดสรรพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับภายในสวนปลูกสมุนไพรครับแล้วก็ตั้งสุภัทราแลนด์บิ๊กเฮิร์บนี่แหละครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นคลินิกแพทย์ทางเลือกนะครับ ที่ ท่านผู้ชมหรือว่านักท่องเที่ยวทั่วไป บุคคลทั่วไปสามารถที่จะมาใช้บริการได้จริงๆ จากแพทย์ที่ประจำอยู่ที่นี่ และตรงนี้ครับยังเป็นศูนย์ในการกระจายผลิตภัณฑ์ ที่ทำจากสมุนไพรซึ่งคิดค้นจากทีมงานของสุภัทราแลนด์ครับ สุภัทราแลนด์บิ๊กเฮิร์บนี่นะครับ ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ ตามที่เราต้องการครับ อาการเจ็บป่วยที่เราคิดว่าจะใช้สมุนไพรประเภทไหนในการดูแลตัวเองก็มาเลือกดูได้นะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดครับ จะต้องผ่านการวินิจฉัยจากแพทย์ที่สุภัทราแลนด์บิ๊กเฮิร์บก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับสวนสุภัทราแลนด์นะครับอย่างที่บอกก็เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆสวนของจังหวัดระยองนะครับ ที่เป็นสมาชิกของสมาคมการค้าท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อสุขภาพโดยชุมชนจังหวัดระยอง ประเภทสวนบุฟเฟ่ที่พร้อมที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวตั้งแต่เมษายนนี้เป็นต้นไป จนกว่าผลไม้นั้นจะหมดฤดูหรือว่าหมดสวนนะครับ และก็ในช่วงต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะนำท่านผู้ชมนั้นไปดูอีกหนึ่งรูปแบบครับของการท่องเที่ยวสวนผลไม้ที่มีการกำหนดในปีนี้นะครับ นั่นก็คือประเภทสวนท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับป้าบุญชื่นนะครับ ซึ่ง ป้าจะมาแนะนำในส่วนของการท่องเที่ยวเที่ยวสวนที่จังหวัดระยองอีกหนึ่งรูปแบบครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปกติที่นี่เปิดบุฟเฟ่ต์เนาะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาแต่ปีนี้นะครับมีความพิเศษ เราเพิ่มการเรียนรู้เข้าไป
ค่ะก็
เป็นรูปแบบไหนครับ
เป็นลักษณะรูปแบบของการท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราจะใช้กิจกรรมที่เป็นอาชีพที่เราทำมา จากท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ
ครับ
ก็มาต่อยอดเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะเน้นหนักไปทางบุฟเฟ่ต์ ค่ะ
อืม
แต่การที่เราทำบุฟเฟ่ต์นั้นมันค่อนข้างจะจะต้องแบบ ใช้ต้นทุนสูงค่ะ
ครับ
เราก็เลยเปลี่ยนแปลงนิดนึงคือปีนี้อยากจะ แก้ปัญหาหนึ่งคือมีโควิดด้วย
ครับ
เนาะแล้วก็ราคาผลไม้ก็สูงแล้วก็ออกไม่พร้อมกัน เราก็เลยต้องมาเปลี่ยนรูปแบบใหม่ว่านักท่องเที่ยวเข้ามาถ้าเราไปเก็บหัวหนึ่งหกเจ็ดร้อย บางคนก็ไม่พองบประมาณไม่พอหรือว่า
อื ม
มันสูงเกินไปค่ะก็เลยเปลี่ยนว่า เราเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ก็คือให้เข้าไปเรียนรู้ดูชิมผลไม้ในสวนที่เรามี ตามตามที่เรามีค่ะ
อืม
ก็คือ เรียนรู้ตามฐานต่างๆจะมีทั้งหมดอ่ะโดยมีทั้งหมดอ่ะประมาณ แปดเก้า ฐาน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมาจากประสบการณ์หลายสิบปีที่สั่งสมมาเนี่ยแหละครับที่จะมา
ค่ะ
ให้คนที่มาเที่ยวสวนแห่งนี้นะครับได้เรียนรู้
ค่ะ
ทีนี้ ค่าบริการคิดยังไงครับเนี่ยที่นี่ปีนี้
ค่าบริการเราจะคิดคนละหนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยบาทก็ทุกคนก็จะไม่ไม่ไม่ได้เสียเปล่าเพราะว่า
ครับ
พาไปแล้วก็เราจะมีจุดบริการให้ให้ได้ชิมด้วยแล้วก็นั่งพัก ผลไม้เราก็จะมีพร้อมเสิร์ฟให้อย่างสละเงี้ยเราก็ไม่ได้กินแบบไม่อั้นนะคะกินได้เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ มาทานอาหารได้ไหม
แต่ถ้าจะแพ็กเกจทานอาหารเราก็จะมีโซนที่จัดอาหารพื้นบ้าน ให้รับประทานอีกคนละร้อยห้าสิบบาทส่วนทุเรียนนั้นเป็นลักษณะว่าถ้าทุเรียนมันแก่เต็มที่เราก็จะเป็นแพ็กเกจ
อืม
ให้ซื้อช่างนั่งทาน คุณจะซื้อเท่าไรก็ได้
อืม ครับ
จะซื้อ ลูกหนึ่งสองร้อยสามร้อยก็ไม่ต้องไปเพิ่มหัวละหกเจ็ดร้อยค่ะ
อืมอืมอืมครับ
ก็มันเป็นการลดต้นทุนคนที่มา เขาจะซื้อน้อยก็ได้ไม่มีการบังคับ
อืม
ป้าก็ลดต้นทุนคนบริการ
ก็คือ ทั้งคู่ห้าสิบห้าสิบ
ใช่ก็คือเราจะไปด้วยกัน
นะ แล้วในเรื่องมาตรการล่ะครับเรามีการระวังป้องกันเตรียมความพร้อมเอาไว้ยังไงบ้าง
มีค่ะเราจะมี มาตรการคือจะทำเป็นเส้นทางมีเว้นระยะห่าง
อืม
มีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิค่ะค่ะคือเราเตรียมความพร้อมนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราเปิดเป็นบุฟเฟ่คนก็จะล้นมา ถ้าเราไปบอกว่าเราจะรับแค่นี้แค่นั้นก็ไม่ได้ เพราะทุกคนอั้นอยู่แล้วก็อยากจะมาทานบุฟเฟ่ทุเรียน
ครับ
เพราะนั้นเราก็จะเน้นในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ ส่วนที่อยากเรียนรู้ก็ไปเข้าสวน ส่วนที่มาซื้อผลไม้จากหน้าร้านก็ซื้อ
แยกโซนชัดเจน
ใช่
อืม
ก็คืออยู่กันแบบเว้นระยะห่าง
ครับ
ค่ะ
ขอเข้าไปดูได้ไหมฮะ ศูนย์เอาคร่าวๆแล้วกันนะวันนี้นะครับ
ได้
ไปดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่า
ค่ะ
จุดการเรียนรู้นะครับ ในสวนท่องเที่ยวเรียนรู้ในลักษณะอย่างนี้ที่จังหวัดระยองครับ จะมีในการเรียนรู้แบบไหนครับ อยู่ด้านไหนครับป้า
ค่ะ
ด้านในนะอ่ะไปครับ
ด้านในค่ะด้านในค่ะ
อ๋อ อันนี้นะครับเป็น
ค่ะ
ฐาน อันนี้เป็นหนึ่งในหลายๆฐานของที่นี่นะฮะ
ค่ะอันนี้เป็นฐานเรียนรู้อ่าดัชนีการเก็บเกี่ยวมังคุดอะค่ะเพราะว่าบางคนน่ะเขาไม่รู้หรอกนักท่องเที่ยวเวลามาเราก็จะแนะนำว่า
อืม
จะถามเขาเลยว่าคุณชอบมังคุดระยะไหน
อ่า
เขาบอกระยะที่หกเพราะฉะนั้นบอกเขาว่าระยะที่หกมันเป็นระยะสุดท้าย
โอ้ พลาดแล้ว พลาดแล้ว
ใช่ระยะสุดท้ายคือถ้าตรงกับจังหวะดีก็เนื้อดี
<laughs> ครับ
ถ้ามันมันงอมเกินมันก็จะ เสียข้างในค่ะเพราะนั้นแนะนำเขาบอกว่าถ้ามาจากต่างจังหวัดให้ซื้อระยะสามระยะสี่ค่ะ
อื ม ผมว่าอย่างเงี้ยอร่อย
ค่ะซื้อระยะสามระยะสี่เดินทางสองวันก็จะเป็นระยะที่ห้า
อืม อ๋อ
สุดท้ายระยะที่หกก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ความสุกมันยังไม่เต็มที่
อื
ค่ะเนื้อเขาก็ยังคงแบบ
ม
ถ้านี้ว่าสุกเต็มที่เนี่ยเหมือนก็คายความหนันไปหมดแล้ว
ครับ
น้ำมาแทน มันก็เลยทำให้เป็นมังคุดเสีย
อืม นี่ครับ สีอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ย้ำท่านผู้ชมว่าไม่ใช่มังคุดไม่สุกนะครับ แต่พร้อมที่จะสุก
ใช่ค่ะ
พร้อมที่จะรับประทานได้แล้ว
ค่ะ
อ่า นะครับ ไปฐานต่อไปครับ
ค่ะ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 
นี่เรามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของสวนแห่งนี้
ค่ะ
นะครับ ซึ่งสวนแห่งนี้จริงๆเนี่ย ถ้าเรา อ่า เนี่ยเราเดินข้ามสะพานนู้นมานะครับ ก็ ก็จะลงมาจุดนี้
ค่ะ
จุดนี้เป็นฐานเรียนรู้ในเรื่องอะไรครับ
เรื่องทุเรียนค่ะ
อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะฮะ
ค่ะ เป็นฐานเรื่องรู้เรื่องทุเรียนว่าการเก็บเกี่ยวระยะเท่าไรเท่าไรเราจะมีบอกไว้หมดเลยนักท่องเที่ยวมาก็จะสอนให้เขารู้เลยแล้วก็
อืม
จะพาไปดูที่ต้น ค่ะ
อ่า ครับ อ๋อ จะพาเขาขึ้นมาดูอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะมาคือเราทำสะพานไว้เพื่อแก้ปัญหาไม่ให้คนเดินเหยียบราก ค่ะเหยียบรากทุเรียนค่ะ
อ๋อใช่ใช่เพราะเป็นจุดอ่อนเขาเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ก็จะได้ดูไกลๆด้วย เราเราทำแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้สารอะไร
ครับ
ใช้แบบภูมิปัญญาเดิมคือปล่อยธรรมชาติ
อืม ซึ่งนักท่องเที่ยวจะสามารถเดินเห็นได้นะครับ
ค่ะ
มาเรียนรู้ตรงนี้ได้ครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้อีกจุดหนึ่งโอ้โหเพียบเลยนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นเป็นฐาน เรียนรู้เรื่องสละค่ะ
ครับ
ก็จะบอกวิธีการปลูกเสร็จแล้วใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วก็สิ่งสำคัญคือปลูกแล้วออกดอกมาแล้วเรา
อืม
ถ้าเราไม่ผสมเกสรมันก็ไม่มีลูก
อ๋อก็ต้องมีวิธีในการผสมอ๋อ
เราต้องผสมเกสรค่ะใช้ลักษณะก็คือมีต้นตัวผู้ ต่างหากตัวผู้จะไม่มีลูกก็ตัดดอกเข้ามาแล้วก็มาเคลียร์ที่ดอกตัวเมีย
ไม่ใช่ว่าปล่อยอยู่เฉยๆมันจะติดลูกไม่ได้
ไม่ได้อะค่ะไม่ได้ต้องใช้ความพยายามต้องขยันอีกอะ ขยันต้องทำทุกวัน
อืม
ฝั่งนี้นะคะเนี่ย คือถ้าครบ ระยะแปดเดือนเนี่ยคือ
จะประมาณนี้
บางทีเรามองสภาพเงี้ยเราก็จะรู้เลยจับแล้วมันนิ่ม
อ๋อ
ค่ะ ถ้ามันนิ่มอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเออความแก่เขา ไอ้นี่ละ
แต่ถ้าเอาชัวร์ๆอย่างที่คุณป้าบอกคือทำเราก็เขียนวันที่เลยกำกับไว้เลย
มันแน่นอนค่ะแล้วเวลาเราตัดเราไม่ต้องไปเที่ยวหา ไม่งั้นเราก็ต้องชิมทั้งสวน ค่ะ
อืม
วิธีคือพอเราเห็นปั๊บเนี่ยเราจะ
อ่า
เราจะรู้เลยเพราะอันเนี้ยบีบแล้วมันจะแข็ง
<laughs> ครับ
คือยังไม่ได้อายุ
การแก่นี่
แต่นี่
มีแก่ให้ถูกวิธีด้วยนะครับ
แกะที่ก้นนะคะ อันเนี้ย
<laughs> โอ้โห
นี่คือสุกชำเต็มที่เลย
นี่ครับจากมืออาชีพ
ใครชิมอะคะ
นะฮะ อ้าวเดี๋ยวฝากเดี๋ยวช่างภาพชิมนะแต่กลิ่นเนี่ยออกแล้วนะฮะอ้าวฝากช่างภาพชิมไปเลยปื๊ดนะฮะ
<laughs> งอมมะเนี่ย
อืม
คืออันเนี้ยจะหวานจัด หวานหวานมากเลย
อ่าครับ อ้าวโอ้
หวานจืดเลยมั้ง
<laughs>
หวานอันนี้หวานเพราะว่าเขาตัดแล้วก็
โอเคครับอันก็เดี๋ยวมีไปดูอีกฐานหนึ่งทางด้านนู้นนะครับไปดู
มันจะมีจะมี
location ทางด้านนู้นหน่อยนะครับท่านผู้ชมไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับและนี่ครับก็เป็นจุดในเรื่องของทฤษฎีใหม่ซึ่งตอนนี้ป้าคือมีการปรับ พื้นที่
ค่ะ
นะครับจนกลายมาเป็นแบบนี้ในปัจจุบัน
ค่ะ
ทีนี้ครับอยากที่จะให้ป้าฝากและการเชิญชวนนะครับให้มา ท่องเที่ยวใน ผมถือว่าเป็นมิติใหม่ รูปแบบใหม่นะเพราะที่ผ่านมาระยองส่วนใหญ่จะเป็น ชัดเจนไปที่บุฟเฟ่ต์แต่รอบนี้เป็นเรื่องของสวนการเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
อาจมีอะไรอยากที่จะฝากถึงนักท่องเที่ยวบ้างครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะว่า ถ้านักเที่ยวสนใจหาเรื่องในเรื่องของการเกษตรนะคะ ก็เชิญชวนให้มาเรียนรู้ที่สวนยาดาเจ๊บุญชื่นก็คือเมื่อก่อนเราทำลักษณะท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็คือ เปิดให้เที่ยวชมสวนแล้วก็กินบุฟเฟ่ต์ แต่เรามาปรับใหม่แล้วคือเรามี ทุกอย่างที่เติบโตขึ้นและพัฒนาคือในเรื่องของเกษตรที่ดีใหม่ในส่วนของนักเที่ยวถ้าสนใจก็ อ่า
มาได้เลย
เชิญชวนเลยค่ะ
<laughs>
มาเรียนรู้ดูชิมของดีที่สวนยายดา นะคะเพราะว่า
ครับ
เราจะมีหลากหลายค่ะ พืชผักสมุนไพรผลไม้นะคะ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ ก็บอกได้เลยว่า ทำให้เราอยู่อย่างยั่งยืน
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับต้องย้ำอีกทีนะครับสำหรับการเปิดศูนย์ท่องเที่ยวของ
ค่ะ
จังหวัดระยองครับตั้งแต่วันที่สิบนะฮะเมษายนเป็นต้นไปจนกว่าผลผลิตจะหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การท่องเที่ยวมีสองรูปแบบเน้นย้ำนะครับมีทั้งในเรื่องของบุฟเฟ่นะครับหนึ่งประเภทแล้วก็สวนเพื่อการเรียนรู้อีกหนึ่งประเภทนะครับสามารถเลือกที่จะมาเที่ยวชมได้ ถ้าจะอยากจะมาสวนไหนนะครับก็ไปดูในทททก็ได้นะครับจะไปสุพรรณธาแลนด์ก็ได้หรือจะมาสวนอ่ายายดา
ค่ะ
ป้าบุญชื่นก็ได้นะครับแล้วแต่จะเลือกซึ่งจริงๆมีอีกหลายสิบสวนนะครับที่เป็นเครือข่ายกันอยู่นะครับแต่ยังไงก็เน้นย้ำอยากให้มาเที่ยวเมืองไทยกันดีที่สุดครับวันนี้ขอบพระคุณป้าบุญชื่นมากเลยครับที่มาร่วมรายการครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับหมดเวลาของรายการเมืองไทยดีๆแล้วนะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตเข้าสวนทางด้านนู้นก่อนนะฮะไปหาสละเพิ่มสักหน่อยนะครับ <laughs> ลาผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ